สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ เจอกันกับผมรอบดึกในรูปแบบของ Podcast นะครับ มาพร้อมกับสายฝนโปรยปลายมาตั้งแต่หัวค่ำยังไม่หยุดเลย โดยเฉพาะในช่วงหัวค่ำเนี่ยหนักทั้งลมทั้งฝนเลยนะฮะ แล้วก็หายไปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะโปรยมาบางๆหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไป ในค่ำคืนนี้ในช่วงเวลา สามสี่ วันจากนี้ไปนะครับ เห็นบอกว่าฝนคงจะชุ่มฉ่ำทั่วฟ้าเมืองไทยเลย อยู่ตรงไหนยังไงกันบ้างก็ดูแลตัวเองดูแลทรัพย์สินมีค่ากันให้ดีนะครับ อย่าประมาทกับภัยธรรมชาติครั้งนี้เป็นห่วงเป็นใยเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยถึงความเคลื่อนไหวของข่าวลือที่เกิดขึ้นกับ Yamaha ที่น่าสนใจนะครับ ก็เมื่อหลายวันก่อนก็เห็นข่าวลือบอกว่า Yamaha กำลังซุ่มทำสูบ V ฮะทุกคน สูบ V ก็คือตอนนี้ก็มี สี่ ค่ายผู้ผลิตนะครับที่ใช้เครื่องยนต์แบบสูบ V มีแต่เพียง Yamaha ค่ายเดียวนะที่ยังคงเป็นสูบเรียงอยู่นะครับข่าวนี้มันจะจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรกันบ้างมีอะไรได้น่าสนใจนะครับ แน่นอนว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มเสริมกันได้ในคอมเมนต์เช่นเคยนะครับว่ามันจะเป็นไปในยังไงนะครับ จะเหลือเวลาอยู่แค่ สอง ปีนะฮะก็คือ สองพันยี่สิบห้า ปีหน้า สองพันยี่สิบหก ครับ จากนั้นไปก็จะเป็นรถเจเนเรชันใหม่เนี่ยนะครับ ตกลงแล้วว่าจะทันหรือเปล่ากับช่วงเวลาตรงนี้จะคุ้มไม่คุ้มยังไงว่ากันมาเต็มที่ได้เช่นเคยนะครับ ทุกคนครับผมอาจจะพูดกระแทกเสียงนิดนึงนะฮะเพราะว่าจะสู้กับสายฝนนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกไปฝนมันตกไม่หยุดเลยนะฮะตกไม่หนักก็จริงแต่มันก็โปรยมาก็เสียงมันก็เลยค่อนข้างที่จะดังนะครับ ดังนั้นผมจะขอทุกคนนะครับให้เข้าใจนะไม่ให้ไม่ใช่ว่าไปโกรธใจมานะฮะ เห็นพูดดังๆแบบนี้เนาะอ่านะครับข่าวลือก็ออกมานะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Yamaha กำลัง ซุ่มทำสูบวีหลังจากที่ผู้บริหารของ Yamaha เองก็แข็งกร้าวมาโดยตลอดนะว่าปฏิเสธแนวคิดนี้ ตามจริงเนี่ยมันก็มีการพูดถึงอยู่ไม่ใช่ว่าเพิ่งเพิ่งพูดถึงนะมีการพูดถึงมาใน สองสาม ปีแล้วนะครับแต่สุดท้ายผู้บริหารก็ไม่ใจอ่อนสักทีโดยพวกเขาอาจจะมีเหตุผลนะครับในเรื่องของงบประมาณที่มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าการต่อยอดไปสู่รถ production เนี่ยนะครับมันจะ มันจะมีไม่สะดวกไม่คล่องตัวเหมือนกับสูบเรียงธรรมดาไหมแล้วก็การที่ Fabio Quartararo เนี่ยคว้าแชมป์โลกให้กับพวกเขาได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังคงต่อสู้เพื่อแชมป์โลกได้อยู่เนี่ยเขาก็เลยมีเหตุผลที่ว่าโอเคนะครับไม่ไม่ทำในตรงนั้นกันแต่นะตามข่าวลือบอกว่าการมาถึงของที่ปรึกษาพิเศษชาวอิตาลีนะครับวิศวกรอาวุโสนะครับ ลูก้ามาโมลินีนะฮะซึ่งคนนี้เขาก็เคยมีประสบการณ์กับฟอร์มูล่าวันนะฮะในทีมเฟอร์รารี่นะครับในโตโยต้าหรือแม้กระทั่งมีประสบการณ์กับทีมอาร์พิเลียนะครับถือว่าเป็นช่วงแรกๆนะครับที่อาร์พิเลียเนี่ยเขา สามารถต่อสู้เพื่อหัวแถวได้เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกครั้งแรก สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะก็คือก็เป็นฝีมือของลูก้ามาโมลินีคนนี้เลยนะครับหลังจากออกจากอาร์พิเลียมาก็ถูกว่าจ้างโดย Yamaha นะครับให้มาเป็นที่ปรึกษาพิเศษโดยนะครับเขาก็ไปโน้มน้าวทางผู้บริหารของทาง Yamaha นะครับว่าด้วยแนวคิดของลูก้าคนนี้เขาบอกว่า สูบ V ยังไงมันก็ได้เปรียบสูบเรียงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมองด้านไหนก็แล้วแต่ ดังนั้นการที่อยากจะกลับไปเป็นผู้ชนะอีกครั้งหนึ่งมันจะต้องเอาสูบ V เท่านั้นสูบเรียงเนี่ยมันน่าจะตันแล้วว่าอย่างนั้นนะครับจนสุดท้ายผู้บริหารก็เหมือนจะใจอ่อนนะครับอ่าเหมือนจะใจอ่อนเหมือนจะยอมให้ทำนะครับก็เลยมีข่าวลือเล็ดลอดตรงนี้ออกมาทุกคนจะสังเกตดูนะครับว่าในช่วงสองปีมาเนี่ยนะฮะทาง Yamaha เองก็เปิดรับทีมงานพนักงานใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเล็กตำแหน่งใหญ่เนี่ยเข้ามากันเพียบเลยแล้วนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนที่ย้ายมาจากการทำเครื่องยนต์สูบ V ทั้งนั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าพวกเขาจะทำสูบ V จริงๆตามข่าวลือผมก็ไม่แปลกใจเลยนะเพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันเซ็ตมันเตรียมมันอะไรมาเรียบร้อยนะฮะทุกคนแต่ย้ำนะครับว่ามันก็ไม่มีการยืนยันอะไรออกมานะฮะเป็นแต่เพียงการวิเคราะห์การคาดการณ์นะครับจากสื่อมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่เขามักจะฟันธงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในที่ผ่านมาแล้วก็หลายครั้งก็มักจะกลายเป็นจริงด้วยนะฮะ คือในตอนนี้ยังเหลือการแข่งขันอยู่สองฤดูกาลมันจะทันหรือเปล่า ก็คือข่าวลือเนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นอนาคตอันใกล้ ถามว่ามีคนเคยไปไปถามลินจาวิสนะครับซึ่งเป็น big boss นะครับกำลังจะ retire ไปแล้วเนี่ยนะฮะในปีหน้าเนี่ยครับก็ประกาศวางมือแล้วก็มีคนมารับหน้าที่แทนเรียบร้อยเนี่ยลินจาวิสเองก็บอกเหมือนประมาณว่า แบ่งรับแบ่งสู้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยได้ได้คิดลึกนะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่ทำหรอกอ่าตอนนี้ยังไม่ทำแต่ในอนาคตมันก็ไม่แน่นะอะไรอย่างเงี้ยฮะแกก็จะพูดประมาณนั้นก็เหมือนกับที่แกพูดเรื่องของเอ่อเรื่องของทีมรองนะครับซึ่งเรามองยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะยากสำหรับ Yamaha ใช่ไหมฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วใครจะไปคิดครับว่าทีมพราแม็กกลายเป็นทีมที่ไปร่วมงานกับ Yamaha เฉยเลยครับทีมที่ประสบความสำเร็จระดับแชมป์โลกกันเลยนะนั่นก็คือสิ่งที่เป็นผลงานของจาวิสที่ฝากเอาไว้ดังนั้นสิ่งที่เขาอาจจะพูดแบบว่าไม่เต็มปากนะครับไม่ได้รับปากอะไรแล้วก็ไม่ปฏิเสธว่า กำลังที่จะมีเครื่องยนต์สูบ V หรือเปล่าเนี่ยนะฮะบางทีมันก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับจะบอกว่าไม่มีโอกาสเนี่ยทุกคนได้เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเรื่องของทีมรองเนี่ยก็ยังคงเป็นไปได้ใช่ไหมฮะทุกคนในสิ่งที่ผ่านมานะครับ Yamaha เองก็อาจจะยึดปรัชญาว่าเครื่องยนต์สูบเรียงเนี่ยมันเป็นมิตรกับนักแข่งมันควบคุม control รถได้ง่ายมันไม่แข็งกระด้างเหมือนกับสูบ V นะฮะมันเข้าโค้งได้ง่ายอะไรประมาณนั้นซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็มีส่วนจริงอยู่บ้างตรงที่ว่าในเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะเอารถที่เข้าโค้งได้นิ่งได้เนียนได้ smooth ที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นรถสูบเรียงเท่านั้นนะครับซึ่ง Yamaha เองก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่า top speed พละกำลังอัตราเร่งพวกเขาไม่ได้ว่ามีความได้เปรียบเลยนะครับเสียเปรียบอยู่พอสมควรล่ะแต่ทำไมพวกเขานะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถึงต่อสู้ในกลุ่มหัวแถวได้แล้วกลายเป็นสูบ V ต่างหากนะฮะที่มีปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบรกที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าโค้งที่รถมันโคลงเคลงมันไม่นิ่งพอนะครับแต่นั่นก็คือเป็นอดีตเมื่อสองปีสามปีย้อนหลังไปครับในทุกวันนี้ทุกคนจะได้เห็นใช่ไหมฮะว่าสูบ V นั้นโดยเฉพาะสามค่ายจากยุโรปเนี่ยนะชัดเจนที่สุดคือคงเป็น ดูคาติเนี่ยพัฒนาขึ้นมาแบบอะไรที่มันเคยเป็นจุดอ่อนของพวกเขาเนี่ยก็ต่อยอดพัฒนาจนแทบจะกลายเป็นจุดแข็งนะครับอะไรที่ Yamaha เคยได้เปรียบตอนนี้กลายเป็น Yamaha เนี่ยเสียเปรียบแทบจะทุกสิ่งอย่างนั่นก็เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ทางสูวีเขาคิดค้นมาการพัฒนารถอะไรต่างๆมากมายนะครับที่ทำให้มันเกิดช่องว่างอยู่ในตอนนี้นะฮะทุกคนทีนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบนี้นะครับค่ายร่วมค่ายญี่ปุ่นเหมือนกันอย่าง Honda ก็เป็นสูบ V นี่นาอ่าทำสูบ V แล้วทำไมถึงยังคงต่อสู้ไม่ได้ล่ะฮะแบบนั้น Yamaha นี่จะเสียเงินฟรีหรือเปล่าจะแบบว่าฟาวไหมล่ะอ่าใช่ครับถ้าว่ากันตามตรง Honda เองก็ถือว่าเป็นทีมที่เรียกว่าสถานการณ์เนี่ยดูย่ำแย่กว่า Yamaha นะแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สูบ V ที่มีพละกำลังมีอะไรที่เรียกว่าแรงนะครับแต่มันก็เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันแต่ถ้าวัดจาก Yamaha นะครับกับการที่เปิดรับนะครับทีมงานใหม่ๆเข้ามาเนี่ยทีมงานของ เอส อาร์ ซี เนี่ยยังคงมีความเป็นญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรเลยแหละครับ แต่เมื่อเทียบกับ Yamaha เนี่ยเราจะได้เห็นนะฮะว่าทีมงานยุโรปเนี่ยไหลเข้ามาเยอะกันเลยทีเดียวผมก็เลยอดคิดไม่ได้นะครับว่าข่าวลือนี้เอ๊ะมันจะเซอร์ไพรส์แฟนๆ Yamaha หรือเปล่าบางคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอานะครับแบบแบบนี้มันจะไปช้าเกินไปหรือเปล่าเพิ่งมาคิดได้หรือ เพราะว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันก็จะหมดรถ generation นี้แล้วนะฮะก็จะเริ่มใหม่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อ่าปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรายังไม่รู้นะครับว่าเขาจะเป็นเครื่องยนต์แบบไหนยังไง จะแบบว่า open เปิดเลยนะครับแล้วแต่คุณจะเอาสูบเรียงสูบ V มาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ จะเป็นสี่สูบเรียงจะเป็น สี่สูบ V หรือยังไงไม่รู้นะฮะทุกคนนะครับจะเป็น วี โฟร์ ทั้งหมดหรือว่าจะมี วี ไฟว์ เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบเพราะว่าเขายังไม่ได้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้บอกเราเนี่ย แต่นะครับถ้าสมมุติว่า Yamaha ก็ทำต่อยอดตรงนี้มาปุ๊บแล้วพอถึงยุค แปดร้อยห้าสิบ ซีซี มันก็ยังคงเป็นสูบ V เนี่ยก็เท่ากับว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่มันก็พอเหมาะพอเจาะนะครับไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วเกินไปนะฮะเอานะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นไปยังไงนะครับกับข่าวลือนี้แต่เชื่อเหลือเกินว่าจะทำให้แฟนๆ Yamaha หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ในใจแน่ๆนะฮะเพราะว่าผมสังเกตดูก็มีหลายคนนะครับที่เฝ้ารอนะครับว่าเมื่อไหร่นะฮะที่สูบ V จาก Yamaha จะมาเนี่ยมันน่าจะหมดยุคแล้วสูบเรียงเนี่ยคือมันน่าจะตันแล้วนะครับหลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องหลายราวเนี่ยมัน มันต่อยอดได้ ไม่เต็มที่นะฮะเขาอาจจะไปได้ประมาณสัก สิบ ยี่สิบ ในขณะที่สูบ V เนี่ยอาจจะไปได้ประมาณสักครึ่งครึ่งหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะทุกคนเอาละครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะเพื่อนๆครับสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมการแข่งขัน MotoGP เราก็ดู Formula วันนะฮะก็ซึ่งเสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับที่บากูในอาเซอร์ไบจานนะทุกคนเดี๋ยวก็เจอกับผมใหม่ในพรุ่งนี้รักษาตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วยในวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ